สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับก็ เมื่อวานนะครับก็เปลี่ยนบอสใหม่แล้วนะครับก็เป็นแลน ไม่ใช่แลนสิแลนหมดไปแล้วนะครับ Tornadus นะครับหรือว่าเจ้ายักษ์เขียวนั่นเอง นะครับก็ การตีพวกเจ้ายักษ์เขียวนะครับมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ใช้โปเกมอนหินอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนบินนะครับแพ้หินกับไฟฟ้านะครับก็ อะไรอะไรคูนะฮะจัดไปเลยนะฮะ จัดเต็มไลคู <laughs> นะครับใครไม่มีก็ว่ากันไปนะครับพวกโกเลมอาร์กอนนะครับหรือว่า ไทแรนิต้าที่มีท่าหินนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับก็มาดูคลิปกันดีกว่านะครับอันนี้ก็ผมก็ตีกับเพื่อนๆนะฮะในกลุ่ม นะฮะตี11คนลงเร็วมากนะครับก็ 2-3 คนก็น่าจะตีลงนะฮะถ้าจัดตัวดีๆนะฮะอัดตัวหน่อยอันนี้ตัวแรกของผมเป็น อะไรนะ ไอ ไลโคนะครับไลโคก็เป็นโปเกมอนไฟฟ้าที่เด็ดมากๆเลยนะครับผมเป็นติดหนึ่งใน top 5ของผมเลยแล้วกันสำหรับโปเกมอนไฟฟ้านะครับ ท่าก็เป็นท่า Wild Charge นะฮะ นี่นะฮะลงเร็วมากสังเกตเห็นไหมฮะลงแบบเร็วสุดๆเลยนะฮะเพื่อนมาตีด้วยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเพื่อนก็ นี่ใช้อะไรไล่พี่เหลี่ยเงี้ยนะครับโอ้โหมีท่าหินนี่ผมก็ ตายแล้วก็เปลี่ยนฮะนี่เป็น โกเลมนะฮะร่างอาโลล่าซึ่งเขามีทั้งท่าหินแล้วก็ท่าไฟฟ้านะครับ ส่วนเจ้ายักษ์เขียวเนี่ยเขาใช้ท่าอะไรเดี๋ยวขอดูก่อน นะฮะอ๋อท่า Dark Pulse นะฮะ Dark Pulse ท่ามืดนะฮะ นี่ตีไปนะครับแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวก็ลงแล้วนะฮะ ก็ไม่เสียเวลามากนะฮะยิ่งเราตีลงเร็วเท่าไหร่บอลเราก็ได้เยอะเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ได้คะแนนเขาเรียกว่าอะไร ได้ ถ้าใครทำ damage สูงก็ได้บอลเยอะอีกนะครับผม นี่เรียบร้อยตายนะฮะร้องไห้ไปเลย <laughs> นะฮะส่วนวิธีการจับก็เหมือนกันแลนเดอรอสนะครับเหมือนกันเลยเด๊ะๆเลยนะครับ นะฮะมาดูกันนี่โอ้โหนี่ได้ของด้วยได้ของเยอะได้ของเยอะ นะฮะ นี่ XP นี่นะฮะแล้วโอ้โหได้บอล19ลูกนะครับผมมาก็ อย่างแรกนะฮะ เนื่องจากตัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะผมก็จะล็อกบอลนี่ล็อกบอลกดค้างนะฮะกดค้างให้วงมันเล็กๆนะฮะแล้วก็รอจังหวะที่เขาอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ฟาดแบบนี้เราก็โยนสวนไปนี่เห็นไหมฮะ excellent นะครับ นะอันนี้ผมเนื่องจาก IV ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมจะโยนสับปะรดนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนอยากจับได้ง่ายขึ้นก็เป็นเบอร์รี่ทองนะฮะเบอร์รี่ทองก็ได้นี่โยนสวนไปแบบนี้ นะฮะคือทุกจังหวะอย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้ามันไม่โจมตีอย่าโยนอยู่ข้างๆถ้าไม่ถนัดอย่าโยนนะครับ แล้วมันโจมตีมันต้องมีเสียงนะฮะอุ่งอุ่งแอ่งแอ่งอะไรว่าไปนะครับ <laughs> นะฮะแต่ละตัวเสียงไม่เหมือนกันเว้ย <laughs> นะอยู่ตรงกลางละตรงกลางละตรงกลางละแอ่ไหมแอ่ไหม มันไม่เสียงแอ่ดิมันเสียงอันแน่มีตีปีกเป็นไก่นะฮะ <laughs> เนี่ยมันกวนตีนครับ <laughs> นะก็รอมันอยู่ตรงกลางครับเนี่ย นะฮะ รอมันอยู่ตรงกลางในจังหวะที่เขา โจมตีเนี่ยนะฮะ วงบอลจะไม่เปลี่ยนนี่เห็นนะถ้าเราผิดจังหวะวงบอลจะเปลี่ยนนะครับ นี่ เนี่ยเดี๋ยวผมต้อง รู้สึกผมต้องเปลี่ยนฟิล์มนะฟิล์มมีปัญหามากเลยนะครับ คือโยนสับปะรดเนี่ยนั่นเนี่ยค้างโยนสับปะรดเนี่ยนะครับถ้าจับได้ในขณะที่โยนสับปะรดเนี่ยนะครับจะได้ candy คูณ2นะครับเบอร์รี่ทองก็จะเพิ่มอัตราการจับได้ง่ายขึ้นนะครับ เบอร์ ปั๊บโอ้โหหลุดวงหลุดวงเฉยหลุดวง โอ้โห ดันติด critical ครับก็เลยติดนะฮะนี่เรียบร้อย นะฮะโอ้โชคดีไปโชคดีไปนะฮะ โอเคนะครับก็เอาไว้ดูนะครับ สำหรับเจ้า ยักษ์เขียวนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ shiny IV 100นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ